ผมเกรงว่าอาจจะมีความเข้าใจผิดครับท่านประธานแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องขอบคุณทางท่านชลน่านนะครับที่ช่วยนะครับแสดงให้เห็นว่าประเด็นที่พวกผมได้นำเสนอนั้นไม่ได้พูดพาดพิงในเรื่องอื่นใดครับผมพูดชัดเจนในการอภิปรายเมื่อสักครู่นี้ ว่าหลักการในพระราชบัญญัติฉบับนี้เป็นเพียงแค่การเปลี่ยนชื่อเท่านั้นครับซึ่งคนที่อภิปรายออกนอกประเด็นมากกว่าผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตเอ่ยนามว่าอาจจะเป็นท่านจุติไกรฤกษ์ที่ท่านได้ไปพูดถึงในเรื่องของเอ่อการที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนหรือว่าทรัพย์สินส่วนอื่นๆนะครับในส่วนนี้ผมอยากจะยืนยันกับท่านประธานครับว่าพวกเรา ไม่ได้คัดค้านนะครับเห็นด้วยกับการรับหลักการร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เพียงแต่ว่าไม่เห็นด้วยกับกระบวนการที่คณะรัฐมนตรีจะเร่งรัดเท่านั้นเองครับและก็ต้องขอบคุณท่านชลน่านอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ทำให้เกิดความชัดเจนมากขึ้นครับท่านประธานว่าการอาศัยข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบวรรคสองนั้นจะต้องใช้เป็นมติในที่ประชุมครับ ผมเห็นค้านกับท่านชลน่านอยู่เรื่องเดียวเท่านั้นครับท่านประธานถ้าอ่านตามข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยวรรคหนึ่งเขียนไว้ชัดเจนครับว่าการพิจารณาชั้นกรรมาธิการซึ่งเราเลือกได้ว่าจะส่งไปกรรมาธิการสามัญวิสามัญหรือกรรมาธิการเต็มสภาแปลว่าอะไรครับท่านประธานจะถามว่าจะใช้กรรมาธิการเต็มสภาหรือไม่นั้นต้องลงมติวาระที่หนึ่งก่อนครับรับหลักการผ่านไปแล้วถึงจะต้องมาลงมติว่าจะใช้กรรมาธิการเต็มสภาผ่านทั้งสามวาระหรือไม่ครับขอบคุณครับ ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรครับ ท่านประธานครับเมื่อผมทราบว่าคณะรัฐมนตรี จะเสนอร่างพระราชบัญญัติจัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ฉบับนี้เข้าสู่สภา ผมเองก็ให้ความสนใจเป็นพิเศษครับ ที่ให้ความสนใจเป็นพิเศษนั้นเพราะว่าร่างกฎหมายฉบับนี้ ไปเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินของแผ่นดิน ที่สำคัญอย่างยิ่ง นั่นก็คือเป็นทรัพย์สินของสถาบันพระมหากษัตริย์ ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วครับ มีการประเมินกันเอาไว้ว่า ทรัพย์สินในส่วนนี้มีมูลค่ามากกว่า หนึ่งล้านล้านบาท ท่านประธานครับ ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เป็นการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติจัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ที่บัญญัติขึ้นตั้งแต่ในยุครัฐบาลคสช.ตั้งแต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งการออกกฎหมายในครั้งนั้นครับส่งผลให้การบริหารจัดการ และดูแลพระราชทรัพย์เปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยสำคัญ เปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยสำคัญอย่างไรบ้างครับ ชื่อเรียก Crown Property หรือสำนักหรือทรัพย์สินของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เคยเรียกกันว่า ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ในรัชสมัยก่อนหน้านี้ ก็ได้เปลี่ยนเป็นทรัพย์สินในพระมหากษัตริย์ และชื่อเรียก ทรัพย์สินส่วนพระองค์ ก็เปลี่ยนเป็นคำว่าทรัพย์สินในพระองค์ กล่าวโดยสรุปก็คือเปลี่ยนจากคำว่าส่วนเป็นคำว่าในครับ และไม่เพียงแต่เปลี่ยนชื่อเรียกอย่างเดียวเท่านั้น ในแง่ของการดูแลและการบริหารจัดการพระราชทรัพย์ทั้งสองส่วนก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยครับ กล่าวคือในรัชสมัยก่อนหน้านี้การดูแลทรัพย์สินของสถาบันพระมหากษัตริย์หรือ Crown Property แตกต่างไปจากการดูแลทรัพย์สินส่วนพระองค์คือแยกกันดูครับ การดูแลทรัพย์สินส่วนพระองค์จะเป็นไปตามพระราชอัธยาศัย แต่การดูแลทรัพย์สินของสถาบัน พระมหากษัตริย์นั้นจะดูแลโดยสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ แต่ผลของกฎหมายในยุคคอสอชอในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับทำให้เส้นแบ่งตรงนี้เบลอลงไป ทำให้เราไม่มีสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ซึ่งทำหน้าที่ดูแลทรัพย์สินที่เป็นของสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นการเฉพาะอีกแล้ว แต่ได้เปลี่ยนไปเป็นสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์โดยการดูแลและบริหารจัดการพระราชทรัพย์ทั้งหมดทั้งสองส่วน ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์หรือทรัพย์สินที่เป็นส่วนของสถาบันพระมหากษัตริย์นั่นเองครับล้วนแต่ให้เป็นไปตามพระราชอัธยาศัย พระองค์จะทรงมอบหมายให้สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นี้ บุคคลใดหน่วยงานใดเป็นผู้จัดการพระราชทรัพย์ทั้งสองส่วนก็ได้ อย่างไรก็ตามครับท่านประธานสำหรับพระราชทรัพย์ในส่วนที่เป็นของสถาบันพระมหากษัตริย์นั้น ซึ่งไม่ใช่ส่วนของพระองค์ เราจะมีวิธีในการบริหารจัดการดูแลอย่างไร ให้ทรัพย์สินของแผ่นดินในส่วนนี้มีความมั่นคงสถาพรที่สุด เพื่อทำรงไว้ซึ่งพระเกียรติยศและพระราชสถานะภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นั่นไม่ใช่ประเด็นที่เราจะมาถกเถียงกันในวันนี้ครับ เพราะร่างกฎหมายที่รัฐบาลเสมอเสนอเข้ามาในวันนี้นั้นไม่ได้มีเนื้อหาสาระที่ไปกระทบหรือส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงการบริหารจัดการดูแลพระราชทรัพย์ทั้งสองส่วน เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงสาระสำคัญที่ผมได้กล่าวมานี้นั้นได้กระทำเสร็จสิ้นไปแล้วตั้งแต่ในยุครัฐบาลคอสอชอ สาระสำคัญจริงๆของกฎหมายฉบับนี้เป็นเพียงแค่การเปลี่ยนชื่อจากสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ตามกฎหมายปีหกหนึ่ง ไปเป็นสำนักงานพระคลังข้างที่แต่เพียงเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ครับท่านประธาน พวกผมไม่ได้มีประเด็นอะไรที่จะคัดค้านในร่างกฎหมายฉบับนี้ที่รัฐบาลเสนอมา แต่อย่างไรก็ตาม ในฐานะผู้แทนราษฎรคนหนึ่งครับ ผมอยากให้การเสนอร่างกฎหมายฉบับนี้มีกระบวนการที่เป็นไปตามกระบวนการนิติบัญญัติปกติ ไม่อยากให้มีการเสนอร่างกฎหมายฉบับนี้ด้วยกระบวนการพิเศษครับเช่น การพิจารณาสามวาระรวดผ่านกรรมาธิการเต็มสภาให้จบเพียงแค่หนึ่งวันที่คณะรัฐมนตรีเสนอมา เพราะถ้ายิ่งเป็นร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสถาบันที่เป็นพระประมุขของชาติ สภาของเราครับ ยิ่งต้องควรพิจารณาอย่างรอบคอบถี่ถ้วน รวมถึงต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดความเคลือบแคลงสงสัยหรือการตั้งคำถามในหมู่พี่น้องประชาชน สุดท้ายผมขอยืนยันกับท่านประธานและเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ ผู้แทนราษฎรของพรรคประชาชนจะทำหน้าที่พิทักษ์ปกป้องระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือ Constitutional Monarchy ซึ่งก็คือระบอบประชาธิปไตยที่พระมหากษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญ เราจะระมัดระวังไม่ให้กฎหมายใดถูกติฉินนินทาหรือมีข้อครหาได้ว่า มีใครที่มีความพยายามในการทำให้หลุดพ้นไปจากกรอบที่ว่านี้ที่พระมหากษัตริย์ต้องทรงปกข้าวแต่ไม่ปกครอง อันเป็นการรักษาพระราชสถานะของประมุขให้ปราศจากจากการเมืองอย่างแท้จริง ดังนั้นครับท่านประธานถึงแม้พวกผมจะสามารถรับหลักการในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ได้แต่พวกผมไม่อาจเห็นด้วยกับกระบวนการที่คณะรัฐมนตรีเสนอให้มีการใช้คณะกรรมาธิการเต็มสภาเพื่อเร่งรัดกระบวนการในการพิจารณากฎหมายฉบับนี้ครับ ก่อนที่จะปิดการอภิปรายผมอยากเสนอท่านประธานดังนี้ครับตามข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบวรรคสอง อาจจะเป็นในเรื่องของการเขียนบัญญัติเป็นลายลักษณ์อักษรที่วรรคตอนไม่ชัดเจนครับ เนื่องจากตามข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยสิบวรรคสองเขียนไว้ว่าเมื่อครม.ร้องขอหรือสสยี่สิบคนเสนอญัตติ และที่ประชุมอนุมัติผมอยากเสนอให้ท่านประธานครับทำหน้าที่ในฐานะประธานวินิจฉัยให้เด็ดขาดครับว่าคำว่าและที่ประชุมอนุมัตินี้บังคับใช้กับกรณีที่ครม.เสนอด้วยหรือไม่ ต้องเกิดความชัดเจนในเรื่องนี้เพื่อให้กระบวนการการพิจารณากฎหมายในฉบับนี้มีความรอบคอบและรัดกุมครับขอบคุณครับท่านประธานครับ